โตโยต้าไฟไหม้ตูดมาอีกแล้วฮะ โอ้ โอ้เหยียบลงไปลูกพี่ โอ้โห ไฟไหม้ตูดมาอีกคันแล้วฮะ โอ้ ไฟไหม้รถหรือเปล่าลูกพี่ โอ้โห เอา ช็อตเด็ดเลยฮะคันนี้ อันนี้น่าจะจอดเลยฮะจอดเปลี่ยนเกียร์โอ้โหทำไมควันจังอะ ดูควันดิ โอ้ ไฟไหม้รถหรือเปล่าเนี่ยลูกพี่ดูดิ โอ้โห ฮะเดี๋ยวมาดูคันนี้หน่อยฮะ ไม่รู้ว่า6ล้อหรือพ่วงหรือ10ล้อ แต่ดูทรงน่าจะตอนเดียวนะ ดูจากสายตาไกลๆนะฮะ โอ้โห ควันดำเลยฮะ เปลี่ยนเกียร์แล้วฮะ โอ้ต้องจอดเหรอ อ๋อคันนี้น่าจะจอดดึงสโลว์ฮะ โอ้โหควันดำเลยอ่ะ อ้าวรถหล่อๆกลับหมดแล้วขามาไม่มีเลยฮะรถหล่อๆเนี่ย นะฮะโอ้โหควัน โอ้ ไฟไหม้รถหรือเปล่าลูกพี่ โอ้โห เอา ช็อตเด็ดเลยฮะคันนี้ สิงห์ไฮเทคหรือเปล่าฮะ6ล้อ โอ้นึกว่า10ล้อ6ล้อฮะ รุ่นไหนเนาะนี่ควันดำปึ๊ด เอาเติมหน่อยพี่ อันนี้น่าจะจอดเลยฮะจอดเปลี่ยนเกียร์โอ้โหทำไมควันจังอะ ดูควันดิ โอ้ ไฟไหม้รถหรือเปล่าเนี่ยลูกพี่ดูดิ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เอา ควันไม่ควันไม่สนแหละพี่แกบอก ผมขอเหยียบออกไปก่อนว่างั้น เรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังจอดตรงนี้ไม่ได้ฮะจอดตรงนี้ก็จบเลยฮะ โอ้โห พี่เพิ่มน้ำมันเยอะไปป่ะเนี่ย ควันดำปึ๊ดเลย อ้าว หายฮะพ้นขีดอันตรายแล้วแหละ อ้าวเจอกันฮะ โอ้ใส่มาอย่างนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ยเนินนี้นะ น่าจะขึ้นได้เลยเนาะ ถ้าขึ้นไม่ได้เขาคงไม่ใส่มาละผมว่า นี่ฮะหกล้อล็อกกี้หรือเปล่า หรือ110 115หรือเปล่า ดูฮะดูถอดต่อหน่อย โอ้โห ใส่เต็มกล่องมาเลยฮะ ถอนตอไปแล้วหนึ่งรอบ เอาไหวหรือเปล่าลูกพี่ โอ้ย สุดยอด โอ้ขึ้นได้เฉยเลย สุดจัดจริงๆฮะ อันนั้นยังไม่พ้นนะฮะนะ โอ้โห สุดจัดจริงๆฮะ มาเดี๋ยวมาดูหกล้อคันนี้หน่อยฮะ ว่าเขาจะขึ้นได้หรือเปล่าฮะ ดันมาแล้วฮะ โอ้ข้างหลัง มีรถพ่วงมาอีกฮะ รถพ่วงอะไรเนาะ โอ้โห ควันดำเลยฮะดันเป็นดัน เอาดันหน่อยป๋า โอ้จอดถอนตอเลยฮะ ขึ้นหรือเปล่า โอ้เกือบขึ้นไม่ได้ อาจจะ115หรือเปล่าฮะรุ่นนี้อีซูซุ หรือล็อกกี้หรือยังไงไม่ใช่ล็อกกี้นะ ไม่ค่อยเก่งนะฮะเรื่องอย่างนี้ ล็อกกี้หรือเปล่า ล็อกกี้115เหรอ อ้าวไปป่า อ้าวมาดูหกล้อพ่วงมาฮะ เจอของแปลกแล้วผมอ่ะ ใส่อะไรมาเนาะนี่ โอ้โห หกล้อลากลูก210ใส่หินมาฮะ เอาถอนต่อดอกสุดท้าย อ้าวเลี้ยวเลยลูกพี่ ดูรถก่อนนะล่ะ อ้าวไปซ้ายเหรออ้าวไปซ้ายฮะคันนี้สบายหน่อย อ้าวมาดูรถหกล้อกันบ้างฮะ รุ่นไหนเนาะนี่โตโยต้าไฟไม่ตูดมาอีกแล้วฮะ โอ้ โอ้เหยียบลงไปลูกพี่ โอ้โห ไฟไม่ตูดมาอีกคันแล้วฮะ เอาใส่ไปไหนกันเนาะนี่ ไปโรงงานหนองแซงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะรถหกล้อนี่ ควันดำปื๊ด อ่ะควันหายแล้วฮะ โตโยต้ารุ่นนี้กี่แรงเนาะนี่เนาะ ฮะควันหายแล้วเมื่อกี้ควันดำมากเลยอ่ะ อ้าวโชคดีครับลูกพี่ อ้าวโชว์ควันดำให้ฟังให้ดูหน่อย <laughs> อ้าว โอ้เมื่อกี้เกือบขึ้นไม่ได้ควันดำปึ๊ด น่าจะไปหนองแซงแล้วฮะดูแล้วไปครับลูกพี่เดินทางปลอดภัยครับ